ให้แกครั้งสุดท้าย แล้วก็ไปทำคลิปด้วยกัน
ส่วน
สวัสดีคุณเอียกครับผม
น่าจะประมาณก่อนที่
รักพี่เล็กเยอะมากเลยใช่ครับผมคุณพันธุครับผมว่าก็
พี่ชายแกเสียก็น่าจะประมาณ 2วัน
อืม
มัน
ก็เพิ่งไป
ครับ
นิสัยดีมากเลยครับผม
เอาช้างอาบน้ำอะไรด้วยกันที่ผมลงคลิปล่าสุด
ก็ชอบช่วย
อืม
นั่นแหละ
พี่น้อง
ครับ
ก็คือ
ควานช้างด้วยกันครับผมก็ลืม
คุยกันปกติ
ชอบเยอะครับผมคนรักมากครับผม
ไม่ได้มีอะไร บอกลาอะไรเลย
คุณควันพาไปไหนครับไม่เห็นเลยอยู่ข้างนอกครับผม
ช็อกไหมครับ
อยู่ข้างนอกครับผมคุณเรียนวันนะครับผม
คือทำอะไรไม่ถูกอะพี่คนขับรถอยู่อะ
ชอบพี่เล็ก
อืม
พอได้รับโทรศัพท์เสร็จก็
เป็นที่รักของพี่น้องชาวช้างทุกคนรักพี่เล็กครับใช่ครับผมคุณ
ไปไม่เป็นอะ
อืม
ทุ่งไทยโคราชนะครับ
คนเคยเล่นเคยมี
ครับ
เหลือเชื่อครับผมเหลือเชื่อครับ
อะไรก็ คือ
อืม
ผมอยากจะเชื่อครับผม
โทรคุยกันตลอด
ครับ
เรื่องหินเรื่อง
ครับ
แค่เสี้ยววินาทีครับผม
ทรายเรื่องอะไรแกจะวางแผนอะไรยังไง
ตอนนี้ก็พระคุณเจ้าพระป่า
มาเรียนทักทายจาก
ครับ
ที่
บ้านหลังนั้น
อาจารย์
ท่านก็
ว่าพี่เล็กหน้าเห็นได้ไหมโอ้ได้ครับผม
ที่ว่า ได้ซื้อมาปุ๊บเรื่องหินเรื่องทรายอะไรก็
มาถึงทำพิธีเป็นที่เรียบร้อย
คือแกจะปรึกษาผมตลอด
ครับ
นะครับ
มีอะไรก็โทรหากันตลอด
ทาง
อืม
นั่นแหละ
เจ้าภาพ
ก็วางแผนกันว่าเอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
ก็ได้เวลานะครับมาส่งชุดชุดทำเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก็คือคุยกันตลอดนะ
อืม
ก็ไม่คิดว่า
ต่อไปก็จะเริ่มพิธีทางสงฆ์นะครับ
พี่เล็ก จะไปเร็วขนาดนี้
ก็ขอเชิญนะครับเจ้าภาพหลักเลยนะครับคุณพ่อ
ครับ ครับพี่ อ่ะก็
รู้สึก
เหมา
มันอยู่ในใจอะพี่
ทับอ้างนะครับอดีตผู้นำชุมชนหมู่
กำลังใจตกไปหมดเลยเนาะ
10นะครับจุดธูปเทียนบูชา
ใช่ แล้วก็ไม่คิดเลยว่าจะไปเร็ว
พระรัตนตรัย
อืม
ไปแล้วก็ไม
นะครับขอเชิญครั่บ
บอกกล่าวด้วย
ครับ
ก็คลิปล่าสุดก็นั่นแหละ ผมก็ยังลงยังไม่หมด
อืม
ก็เนี่ย ได้ถ่ายไว้ ก็ลงยังไม่หมด
ครับพี่
ก็ ยังมีอยู่ แต่ก็ จะลงนั่นแหละ เพื่อความทรงจำ ครั้งหนึ่ง
อืม ครับ เมื่อคืนนี้ก็เนาะก็เป็นข่าวที่ชาวช้างถือว่าช็อกมาก
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นควานช้างหรือว่าอะไรต่างๆครับ
นี่ครับ คือคลิปสุดท้ายที่ผมเล่นกับแก
ครับ
นี่ครับ
อ๋อ โอ้โฮ เนาะ
เนี่ย
อันนี้ที่ไหนครับที่ถ่ายที่ไหนครับ
ถ่ายวันนั้นที่ ไป ทำบุญ
อืม
ครั้งสุดท้ายที่เอาน้ำไปบริจาค แกโทรมาหาผมให้เอาน้ำ แกซื้อน้ำ 4,000
ครับ
เอามาบริจาค
ครับ
วันก่อนวันงานวันนั้น
อืม
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
นี่คือใช่ คลิปล่าสุด
อืม
อืม
ครับ
งายาวมากเลยเนาะ
คลิปล่าสุด
ครับ ที่ไปทำคอนเทนต์ด้วยกัน
ใช่ ไปทำคอนเทนต์ด้วยกัน ครั้งล่าสุด
อืม
ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญ
แล้วพอได้ยินข่าว ก็ ไปไม่เป็น
ท่านชัยรัตน์โยงรังนะครับอดีต
ช็อกไปหมดเลยตกใจ
ใช่ครับ
รองนายก
นี่แหละ
ไม่
องค์การ
คือ
คิดว่า
บริหาร
คลิป
จะเป็น
ส่วนตำบลท่าม่วงนะครับเป็นผู้จุด
สุดท้ายที่ได้เห็นหน้าพี่ชาย เนี่ย
ธูปเทียนบูชาพระ
อืม
แล้วเสื้อตัวนี้
ไตรนะครับขอเชิญนะครับ
เป็นเสื้อที่ ผมทำมา3ตัว
ครับ
แล้วให้พี่เล็ก เป็นคนแรก นอกนั้นผมก็ใส่กับแฟนผมคนละตัว
ครับ
เป็นลายตัวนี้เลย
ครับ
ผมทำให้แกแบบปกติผมไม่เคยทำแขนกุด แต่พี่เล็กแกบอกว่าอยาก ใส่เสื้อแขนกุด
ครับ
นี่แหละ ก็เลยทำมาให้ เสื้อตัวนี้
อืม ครับ
แล้วแกได้สายลายตัวนี้เป็นคนแรกเพราะว่าตัวนี้ผมยังไม่ผลิตออกขาย
ครับ
คือเราแค่เอามาเป็นต้นแบบเฉยๆนี่แหละ
อืม
ความทรงจำมันก็นี่แหละยังมีอยู่ในนี้แหละ แต่ผมจะลงให้
ครับ
FC ได้ดูนะครับครั้งสุดท้ายเนี่ย
ครับผม
ก็คือนี่แหละคลิปนี้แหละ
ครับพี่
ที่ได้เล่นกับเก
ครับ
ครั้งสุดท้าย
ครับพี่ก็
ครับ
ยังไงก็สู้ๆครับพี่
ลำดับต่อไปนะครับก็ขอเชิญนะครับคุณพจน์ทองบัว
เป็นกำลังใจให้ครับ
ก็
นะครับ
ถามว่า
จุดธูปหนึ่งดอกเพื่อคารวะศพ
ตาเหมา ไล่ไปแล้วก็เหมือนญาติพี่น้องผม
ผู้วายชนนะครับขอเชิญครับ
ครับ
เพราะว่า ไล่ตระกูลไปหมดแล้วก็คือเหมือนเครือญาติกัน
ครับ
ก็ ผมก็ น่าจะต้องมาที่นี่ตลอดเลยมาให้กำลังใจคุณตา
ครับ
ต้องมาเรื่อยๆ
เมื่อกี้นี่ขี่พายอะไรครับเมื่อกี้ พายตูลูหรือเปล่า
หนุ่มเสกครับ
อ๋อหนุ่มแส
ใช่
ฮะ อ๋อครับพี่อ่ะขอบคุณมากครับพี่ครับครับผมสวัสดีครับผม
ครับ
อ่ะไป
ขออนุญาต
ครับผมได้ครับพี่ อ่ะเมื่อกี้ก็คุยกับพี่ เอี่ยวลั่นทุ่งนะฮะก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่คลุกคลีอยู่กับ ควาญเล็กนะครับเดินทางมาแสดงความไว้อาลัยแล้วก็ นะครับเราจะเห็นภาพแห่งความเศร้าเนาะเพราะว่า
ความเศร้านะ
พายเพราะว่า ลุงเหมานะครับร้องไห้นะโผกอดลุงเหมานะครับแล้วก็เนี่ยฮะ ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ